ให้นักเรียนพูดตามครูนะคะ กออือกือ ขออือขือ คออือคือ จออือจือ งออืองือ ฉออือฉือ รออือรือ มออือมือ บออือบือ หออือหือ ปออือปือ ตออือตือ ลออือลือ วออือวือ นออือนือ ฝออือฝือ ผออือผือ ฟออือฟือ ดออือดือ สออือสือ ผออือผือ หออือฮือ ทออือทือ ซออือซือ ยออือยือ ถออือถือ ผออือผือ ชออือชือ